สวัสดีครับ Mangkon Channel นะครับ วันนี้นะครับจะให้น้องจีน่านะครับมาแนะนำช็อปจีนิกซ์ให้ฟังนะครับ
แอปช็อปจีนิกซ์ แอปน้องใหม่มาแรงแซงทุกแอปเป็นแอปพลิเคชันที่จะเปลี่ยนทุกค่าใช้จ่าย ให้เป็นเงินคืนกับสมาชิกผู้ใช้งานสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินคืน ตัวแอปถูกออกแบบมาเพื่อเป็นตัวกลางระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ส่วนตัวแอปเป็นผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบิลต่างๆ เช่นค่างวดรถ ค่าน้ำ ค่าไฟเติมเงินมือถือชำระบัตรเครดิต รวมถึงการชอปปิ้งซื้อสินค้าต่างๆจากร้านค้าชั้นนำเช่น Lazada Shopee Adidas Nike ไน อิน ซี เอ็ด เอ ไอ เอส True และร้านค้าอีกมากมายมากกว่า ห้าพัน ร้านค้าที่ร่วมรายการจะซื้อก็ง่ายจะจ่ายก็สะดวกแถมได้รับส่วนลดเงินคืนสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินคืนท่านใดสนใจสามารถดาวน์โหลดใช้งานฟรีจากใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจากลิงก์ของสมาชิกที่แนะนำท่านแอปช็อปจีนิกซ์ แอปของคนไทยเพื่อคนไทย
เดี๋ยวเรามาดู Top ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ อันดับแรกนะครับ ของผู้ที่มีรายได้จากค่าคอมมิชชั่นนะครับ ในการซื้อสินค้าแล้วก็การจ่ายบิลนะครับ ในตัวแอปนะครับก็จะบอกนะครับ ยี่สิบ อันดับแรกนะครับ ของคนที่มีรายได้นะครับ ครับ แต่ละคนก็จะมีรายได้หลักพันหลักหมื่นนะครับ วันนี้นะครับผู้ที่มีรายได้สูงสุดนะครับ ก็คือคุณเนนะครับ ที่มีรายได้ สี่หมื่น บาทนะครับ แล้วก็คนที่สองนะครับ คือคุณวริศนะครับ มีรายได้ สามหมื่นหกพัน นะครับ คนที่สามนะครับ คุณเดี่ยวนะครับ มีรายได้ สามหมื่นสี่พัน นะครับ เรามาดูที่ทั้งหมดเลยดีกว่านะครับ ว่าตั้งแต่เปิดแอปพลิเคชันมานะครับ มีใครบ้างนะครับที่ทำรายได้สูงสุดนะครับ คนที่ทำรายได้สูงสุดนะครับ ก็คืออันดับที่หนึ่งนะครับ คือคุณวริศนะครับ ที่มีรายได้ สามล้านนะครับ อันดับที่สองนะครับ คุณเดี่ยวนะครับ ที่มีรายได้ สองล้านสองครับ แล้วก็อันดับที่สามนะครับ คุณเนนะครับ ที่มีรายได้ หนึ่งล้านห้าแสนนะครับ แล้วก็ลดหลั่นลงมานะครับ ก็เป็นคุณกุ๊กไก่นะครับ ที่มีรายได้ หนึ่งล้านบาทนะครับ หนึ่งล้านสองหมื่นนะครับ แล้วก็เป็นคุณ The Next Sense นะครับ หกแสนนะครับ แล้วก็เรียงลำดับลงมานะครับ รวมถึง ผู้บริหารของแอปนี้นะครับ คือคุณธนัทนะครับ ก็ ร่วมทำงานกับแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ผู้ที่ทำงาน กับแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็จะมีรายได้หลักแสนบาททุกคนเลยนะครับ เพื่อนคนไหนนะครับ อยากจะมีรายได้เสริมนะครับ สามารถสมัครใช้งานได้ฟรีนะครับ จากลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าจากลิงก์ ของเพื่อนสมาชิกที่แนะนำท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ ช่อง Mangkon Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ